สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สนามบินดูไบนะครับ Terminal 1 ซึ่งตอนนี้ก็เวลาท้องถิ่นก็ 5 โมงเย็น ก็จะบินกลับสิงคโปร์ในคืนนี้นะครับ เวลา 2 ทุ่ม ตอนนี้ก็มานั่งหาอะไรกินที่สนามบินนะครับ หลังจากเช็คอินแล้วก็รอขึ้นเครื่องนะครับ ก็หาอะไรกิน สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็สั่งไอ้เจ้าตัวนี้มานะครับ ก็เป็น turkey ham นะครับ กับ ขนมปังนะครับ แล้วก็ กาแฟก็เป็นอเมริกาโน่นะครับ ตรงนี้นะครับราคาก็อยู่ที่ 70 ดิแฮมนะครับ กาแฟแก้วนี้ก็ 21 ดิแฮม อันนี้นะฮะ 21 ดิแฮม ส่วนตัวนี้ก็ 49 ดิแฮม ก็รวมแล้วก็ 70 ดิแฮม คิดเป็นเงินไทยก็ 600 กว่าบาทนะครับ 630 หรือประมาณ 640 แถวๆนี้ 30 40 50 จะไม่แน่ใจนะครับ ก็อยู่แถวๆนี้นะครับ ก็คือ 600 กว่าบาท นะครับ ก็ บรรยากาศดีนะครับ นั่งกินไปดูเครื่องบินไปรอบๆนะครับ ตรงนี้ ก็ พอดีจังหวะหิวพอดีฮะ ได้เวลากินข้าวพอดีก็เลย สั่งมาลองดู สำหรับของกินที่นี่นะครับ ก็ต้องบอกว่าราคาโหดนะครับ ที่สนามบินดูไบ แต่ละอย่างนี่ 500 ขึ้นนะครับ แต่ละอย่างดูเหมือนจะ 500 กว่าบาทขึ้น นะครับ อันนี้ก็ โหดไป 600 กว่าบาท ก็ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ สำหรับการมาดูไบของผมรอบนี้นะครับ ก็มาตั้งแต่วันที่ 15 นะครับ วันนี้ก็ 28 รวมแล้วก็ เท่าไหร่อ่ะ 13-14 วันนะครับ ก็มาทำงานเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้มาเที่ยวบริษัท ให้มาส่งตัวมาช่วยงานที่อู่ต่อเรือที่ดูไบนะครับ มาช่วยงานแท่นขุดเจาะน้ำมันนะครับ ตอนนี้ก็วีซ่าหมดก็เลย วีซ่ามีแค่ 14 วัน ก็เลยต้องบินกลับสิงคโปร์ก็รอวีซ่ารอบใหม่นะครับ ก็ถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูนะครับ พร้อมกับอาหารมื้อเย็นแล้วก็กาแฟนะครับ ก็ ให้ดูนะครับ บรรยากาศทั่วๆไปก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ